บริการไปโดยไม่เช็คเลยว่าที่เราทำไปเนี่ยผลมันเป็นยังไงลูกค้านะผ่านไปหนึ่งไตรมาสระดับความสนิทสนมระดับความไว้วางใจระดับความพึงพอใจของลูกค้าเป็นไงแล้วก็ตั้งขึ้นมานะครับเป็นดีเป็นดีมากเป็นพอใจเป็นอะไรตั้งคะแนนให้ตัวเองเพื่อที่จะประเมินตัวเองตลอด ถ้าเราทำงานตามตารางเราจะไม่พลาด แต่ถ้าเราไม่มีตารางในการทำงานเราจะพลาด นะ ทำไมเจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์บริหารสองร้อยบริษัทได้ เขามีเลขาช่วย ยี่สิบสามสิบ คนก็จริงแต่เลขาก็ต้องสร้างตารางทำงานขึ้นมา วันนี้อาจารย์มีเลขาสองอ่าสามคน นะอยู่กรุงเทพสองนะอยู่ อ่าขอนแก่นอีกหนึ่งนะครับอาจารย์ก็ต้องสร้างตารางขึ้นมาแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยอาจารย์ไม่จำเองหรอก นะสมองมันเล็กมันจะจำทั้งหมดไม่ได้นะครับจะไปเลือกอะไรก็ไอ้ นะส้มอ่ะพี่ตะจัดการให้ด้วย นะครับสมองเอาไว้คิดเรื่องเดียวเอาไว้วางแผนอย่างเดียวแต่จะไม่เอามาจำทุกอย่างจะต้องพึ่งพา paper พึ่งพาเอกสาร ใครเก่ง ไอ ที ใช้ ไอ ที ใครเก่งอินเทอร์เน็ตใช้เว็บไซต์เก็บข้อมูล อย่างมืออาชีพน้องชายอาจารย์เนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์ใหญ่ของ ซี พี เครือเจริญโภคภัณฑ์ นะ ซี พี ไปจองตัวตั้งแต่เรียนอยู่ปีสาม จบมขเหมือนกันแต่ทำงานอยู่ ซี พี ห้าปีลาออกมาตั้งบริษัทเองพัฒนาเว็บไซต์ขาย นะครับเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปเขียนโปรแกรมขาย วันนี้เว็บไซต์เนี่ยนะครับเกือบครึ่งประเทศเนี่ยใช้ ใช้พื้นที่ของเราอยู่ใช้โปรแกรมของเราอยู่ แม้กระทั่งเว็บไซต์ของบริษัทของคนในในเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยนะฮะที่ทำออกมาโปรโมทประกันเนี่ยอาจารย์คลิกเข้าไปดูหลังร้านปั๊บรู้เลยว่าเป็นของเราใช้ของเราตั้งตั้งหลายคน นะน้องชายอาจารย์จะบอกว่าพี่รู้ไหมว่าฐานข้อมูลเนี่ยมันมีค่ามหาศาลขนาดไหนเขาซื้อกันเป็นล้าน นะ อย่างผมผมขายเว็บไซต์ให้กับบริษัทให้ต่างๆเนี่ยฐานข้อมูลลูกค้าเก่าผมนี่เพียบเลยบางคนขอเป็นตัวแทนเขามีตัวแทนอยู่ สองพัน กว่าคน เขาไม่เคยออกจากบ้านเลยนะครับมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีเขาเนี่ยทุกชั่วโมง นะบางทีหมื่นห้าบ้างสองหมื่นบ้างห้าพันบ้างนะครับนั่งอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย นะเขาบริหารบนฐานข้อมูลเลยเขามีอะไรปั๊บเขากระจายไปถึงลูกค้าเก่าของเขาก่อน บอกแล้วพี่เคยทำข้อมูลลูกค้าพี่ไหมเนี่ยพี่อยู่ในวงการประกันมาสิบกว่าปีนะพี่มีทีมงานเป็นหลายหมื่นคนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยพี่เคยเก็บข้อมูลตรงไหนพี่ต้องเก็บ พี่รู้ไหมธุรกิจใหญ่ๆฐานข้อมูลมีความสำคัญขนาดไหนวันนี้พวกเราทุกคนต้องมองตัวเองเป็นนักธุรกิจการเงิน แม้วันนี้ธุรกิจเรากำลังเล็กๆแต่วันหน้ามันจะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นนึกถึงตอนที่เราทำงานครบสิบปีสิแล้วเรามีฐานลูกค้าเนี่ยนะครับ เป็นพันกว่าคนอะไรมันเกิดขึ้น มีผู้จัดการระดับเอ็มคนหนึ่งอยู่อยู่อ่าเซเว่นกรุ๊ปเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่ นะชื่อหมิงอาจารย์จำได้แต่ชื่อเล่นเคยไปบรรยายให้เขาสองครั้งนะครับเขาเลยเรียกเราว่าอาจารย์บรรยายเซเว่นกรุ๊ปฟังอาจารย์อาจารย์นะปีนี้หนูเก็บมาหกสิบห้าล้าน หนิงเนี่ยนะครับก็เป็นผู้จัดการธรรมดาเหมือนคนทั่วไปแต่เขาทำงานมาสิบกว่าปี น้องๆขายเคสเนี่ยเขาเขาเป็นฝ่ายสะสมเดือนเคสมันเลยเยอะขายเคสทิ้งไว้เขาเนี่ยนะครับเกือบ สองพัน เคส วันวันหนิงไม่ทำอะไรนะครับนั่งโทรหาลูกค้าเก่า วันหนึ่งเข้าไปฟัง เอ็ม ดี อาร์ ที สโมสรร้านเหรียญโต๊ะกลมนักขายระดับ เหรียญทองโอลิมปิกนะมาบรรยายเขาก็เลยอยากเป็น เอ็ม ดี อาร์ ที แต่คุณสมบัติของ เอ็ม ดี อาร์ ที คือคุณต้องขายประกันด้วยตัวเองต้องมีคอมมิชชั่นไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทในปีนั้นถึงจะเข้าเป็นสมาชิกได้ เขาก็อยากเป็นสมาชิก เอ็ม ดี อาร์ ที เกิดเป้าหมายเกิดความฝันเกิดเป้าหมายขึ้นมาเอ๊ะแล้วจะไปขายใครเขาก็ไม่มีลูกค้าเหมือนกับพวกเราแหละ นะแต่ว่าเขามีพื้นฐานการโทรศัพท์ที่ค่อนข้างดีเคยเป็น tele มาก่อนก็เลยเอารายชื่อโทรรายชื่อลูกค้าเอามานั่งดูดึงพอร์ตลูกค้ามาดูแล้วมาจัดพอร์ตใหม่นะแล้วก็โทรหาลูกค้าเก่าเขา นะเขาเคยขายแต่รายละห้าร้อยรายละพันต่อเดือนแต่ถ้าขายแบบนี้ไม่มีทางได้คอมถึงล้านต่อปีเขาก็เลยยกระดับการขายก็ เขาอยากขายแบบ เคสหมื่นเป็นเหมือนคนอื่น เขาก็เลยคัดลูกค้าที่มีฐานรายได้ที่จะส่งเบี้ยประกันหมื่นได้ถ้ารวยกันไปลูกค้าก็คงไม่ซื้อเขาก็เอาระดับระดับเงินเดือนหมื่นสองหมื่นแล้วก็โทรหาลูกค้า นะแล้วเขาไม่บอกลูกค้านะว่าเขาเป็นตัวแทนที่ดูแลพอร์ตนี้ นะเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัท นะโทรมาแจ้งลูกค้าเก่า นะเจโทรมาแจ้งพี่เพราะพี่เป็นลูกค้าเก่าบริษัทตอนนี้บริษัทมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับลูกค้าเก่าของเราทุกคนเพื่อเป็นการขอบคุณนะและเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าที่สนับสนุนเรามานะแบบประกันแบบนี้เป็นแบบที่ให้ผลตอบแทนสูงมากนะครับ จะออกตลาดเนี่ยนะครับเร็วๆนี้แต่ว่าเพื่อตอบแทนลูกค้านะที่เป็นลูกค้าของเราแล้วเราก็เลยให้สิทธิ์ซื้อได้ก่อนคนอื่นแต่คนหนึ่งจะมีสิทธิ์ซื้อได้แค่สองกรมธรรม์กรมธรรม์ละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จริงๆซื้อเท่าไหร่ก็ได้แต่เขาสร้างความพิเศษขึ้นมาว่าคนหนึ่งซื้อได้บัญชีละไม่เกิน หนึ่งหมื่น และซื้อได้ไม่เกินสองบัญชี เขาก็โทรไปนะครับวันวันนึงก็โทรเหมือนเราโทรหาทีมมาแหละนะเขาสร้างนะสร้างสร้างบทพูดมาแล้วก็โทรไปหาลูกค้าสร้างบทโทรมา โทรไปเป็นร้อยรายก็มีคนทำคนไม่ทำแหละแต่ปีนั้นเขาติด เอ็ม ดี อาร์ ที ด้วยการโทรหาลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าแบบไหนเฮ้ยซื้อได้แค่หมื่นนึงเลยเหรอเฮ้ยงั้นพี่ซื้อสองกรมเลยนะครับคิดว่ามันดีก็เลยต้องซื้อไว้เต็มที่ก่อน นะหนิงติด เอ็ม ดี อาร์ ที ปีแรก ปีที่สองนะครับ อยากจะขายโอ้โหขายหมื่นได้แล้วสักชักได้ใจละ ไปเห็นเขาขายเคสห้าหมื่นเคสแสนอยากขายเป็นเหมือนเขาบ้างเปลี่ยนบทโทร แล้วก็คัดลูกค้าฐานที่มีรายได้นะเรียกว่าสามารถส่งเบี้ยเดือนละปีละห้าหมื่นได้โทรไปหาลูกค้าเหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าเป็นเจ้าหน้าที่โทรศัพท์โทรมาแจ้งข่าวดีตอนนี้บริษัทมีโปรโมชั่นพิเศษเป็นแบบประกันแบบนี้ได้ผลตอบแทนอย่างนี้แต่ลูกค้าคนหนึ่งจะซื้อได้แค่สองบัญชีบัญชีหนึ่งไม่เกินห้าหมื่นบาทเหมือนเดิมเลย wording เดิมแล้วก็มีลูกค้าทำมาอีกนะ ขายได้เคสห้าหมื่นเคสละแสนติดใจอีก ทีนี้นะครับอยากขายเคสล้านเป็นเหมือนคนอื่น เอาฐานลูกค้าเดิมมาเนี่ยแต่บังคับลูกค้ารวยๆแล้วโทรไปนะครับ โทรไปหาลูกค้าขายได้อีก นะ อยากขายเคสห้าล้านทีนี้คนเรามันพอทำได้คิดใหญ่ขึ้น เรื่องนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับพี่อ้อยเป็นพยานหลักฐานให้อย่างดีเพราะพี่อ้อยก็นั่งฟังอยู่กับอาจารย์ นะครับเขาอยากขายเคสห้าล้านได้ เขาก็แต่งวันนี้เหมือนเดิมโทรไปขอบคุณลูกค้าเขาคัดเกรดลูกค้ารวยมานะครับโทรไปขอบคุณลูกค้าตอนนี้บริษัทมีโครงการพิเศษเพื่อเป็นการคืนอะไรลูกค้าก็เลยแจ้งลูกค้าเก่าก่อนเพื่อรักษาสิทธิ์ให้ลูกค้าแต่ว่า ด้วยกรมธรรม์แบบนี้ด้วยด้วยการลงทุนแบบนี้ของบริษัทมันมีมันมี งบจำกัดบริษัทให้ไม่เกินเก้าร้อยล้านแต่ว่าให้ลูกค้าแต่ละคนซื้อได้ไม่เกินห้าล้านต่อหนึ่งคน นะต่อหนึ่งบัญชีนะครอบครัวนึงจะซื้อได้แค่สองบัญชีอ่ะมาอีกแล้วนะครับแบบพิเศษนะฮะปรากฏว่ามีหมอคนหนึ่ง ไม่รู้คิดยังไงนะครับ ซื้อมาทั้งหมดห้าบัญชี คือในครอบครัวซื้อสองแต่ขอใช้สิทธิ์ของน้องสาวซื้อได้ไหมนะกลัวตัวเองซื้อไม่ได้ซื้อมาทั้งหมดห้าบัญชีนะอ่ะหกบัญชีหกห้าสามสิบได้เบี้ยมาสามสิบล้าน บินมาจากเชียงใหม่ลูกค้าอยู่กรุงเทพนะครับนั่งเครื่องบินมาเลยนะมารับออเดอร์จากลูกค้าสั่งนะตอนกลางคืนเนี่ยนะครับบินกลับไปแล้วเนี่ยนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนั่งมองดูเช็คสามสิบล้าน กับใบแอบนั่งเหมือนคนบ้านะทำอะไรไม่ถูกนะสามสิบล้าน นะ ตื่นเช้ามาได้นอนแค่สองชั่วโมงก็เกิดดวงตาเห็นธรรมโทรไปหาลูกค้า อ่าคุณหมอครับตอนนี้คุณหมอได้ได้ได้เป็นลูกค้าของเราแล้วนะครับหนูได้ส่งชื่อคุณหมอเข้าสู่บริษัทแล้วทีนี้บริษัทมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าด้วยเนี่ยที่เป็นลูกค้าในโครงการนี้คือถ้าคุณหมอแนะนำลูกค้านะในโครงการนี้ให้กับบริษัทได้บริษัทจะให้คุณหมอเท่านี้เท่านี้ก็คือเขายกโปรโมชั่นของ ของโปรโมชั่นนี้ให้ลูกค้าเลย คุณหมอจะตอนแรกงงนะครับ งงตัวงอสองตัวงงไปงงมาตัวงอตัวสองกลายเป็นตัวกอไก่ นะ งอกับกอนะพวกเราสะกดเอานะครับ คุณหมอก็โทรไปหาเพื่อนเลยที่เป็นหมอเป็นคนรวยด้วยกัน จากเคสแรกถึงเคสที่สองใช้เวลาสิบห้าวัน คุณหมอปิดมาหาลูกค้ามาได้อีกสามสิบห้าล้านกลายเป็นหกสิบห้าล้านขายเพียงสิบห้าวัน นี่ปีปีที่แล้วเลยนะปีห้าหกเนี่ยติด เอ็ม ดี อาร์ ที อาจารย์ไปประชุมที่เชียงใหม่ยังเจอยังเอ้ยยิ้มสวัสดีค่ะอาจารย์ ขายคนเดียวสิบห้าวันหกสิบห้าล้านจากฐานลูกค้าเดิมเจ๋งไหม อยากได้แบบนี้บ้างไหม ปิดหกสิบห้าล้านคอมสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หก สี่ ยี่สิบสี่ สองได้ยี่สิบสี่ล้าน ในฐานะผู้จัดการได้เพิ่มอีกนะครับเกือบยี่สิบสี่ล้านกลายเป็นสี่สิบแปดล้านลาออกเลย <laughs> ไปเสวยสุขเลยแต่หนิงไม่ลาออกยังอยู่ต่อนี่คืออิทธิพลของ